สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็มาพาชมบรรยากาศของการนั่งรถตู้นะครับ สายประจำนะครับ ก็คือสายนวนครอนุสาวรีย์และอนุสาวรีย์นวนครนะครับ สายนี้เนี่ยมีรถตู้ประจำอยู่แค่ประมาณสามคันนะครับก็จะวิ่งแค่ช่วงเช้านะครับ
สำหรับวินแรกนะครับออกเวลาตีห้าห้าสิบห้านาทีนะครับ
กับช่วงเย็นนะครับ เพราะว่ากลางวันไม่ค่อยมีคนนะครับ
วันนี้ฝนตกปรอยๆนะครับ
โดยมากคนขับก็จะไม่ค่อยวิ่งนะครับ วันนี้เรามาพาชม
มาดูว่าป๋าป๊อกจะทำเวลาได้ดีขนาดไหนนะครับ
การขับรถของ เสี่ยป๊อกนะครับ เสี่ยป๊อกหรือเสือเล็กนะครับ เป็นชื่อในวงการนะครับ ก็ รถตู้นะครับจะออกคันแรกจากนวนครนะครับ โดยประมาณนะครับคือประมาณหกโมงเช้านะครับ รถตู้ก็จะมาร้องอ่ะตีห้ากว่าๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนเต็มนะครับเขาก็จะออกเร็ว สมมุติว่ามีคนเต็มเมื่อตีห้าสี่สิบเขาก็จะออกตีห้าสี่สิบแต่โดยมากนะครับคันแรกมักจะออกประมาณหกโมงเช้านะครับ ก็จะวิ่งวนอยู่ประมาณรอบสองรอบนะครับรอบสุดท้ายก็น่าจะออกประมาณแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงนะครับ ไม่แน่นะครับบางทีแปดโมงก็หมดแล้วก็มีนะครับ ส่วนเย็นเนี่ย ก็จะกลับออกจากอนุสาวรีย์ประมาณสัก สามสี่ โมงนะครับ สามสี่ โมงห้าโมงประมาณนี้ก็จะมีรถวิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงคันนะครับ สอบถามได้ที่นายท่านะครับนายท่าก็อยู่ตรง ข้างๆซอยข้างๆเซ็นเตอร์วันนะครับ ก็ไปสอบถามได้ว่านายท่าครับ รถตู้ไปนวะมีไหมครับ ก็จะอยู่ข้างๆกับวินมอกรุงเทพนะครับ ที่อยู่กลางซอยนะฮะ รถนี่ก็จะไปขึ้นตรงบริเวณใต้เซ็นเตอร์วันนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็ลองสอบถามกับนายท่าดูนะครับ รถนะฮะวันนี้นะครับใช้เวลาเดินทางประมาณสี่สิบนาทีนะครับ
วันนี้อาจจะเก็บช่วงพระอาทิตย์ขึ้นได้นะครับ
วันนี้เราพามาออกนะครับ
ติดตามกันต่อไปนะครับ
สองช่วงเวลานะครับ อันนี้จะเป็นการออกช่วงหกโมงเช้านะครับ
สำหรับเส้นรถตู้นวอนุสาวรีย์นะครับ
ผมก็มาขึ้นรถตอนประมาณตีห้าห้าสิบนะครับ รถออกตีห้าห้าสิบห้านะครับ ก็ถ้าให้ดีนะครับก็คือจะประสานกับคนขับนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในท่าฝั่งนวะไม่มีแล้วนะครับ จะมีแค่ในท่าฝั่งอนุสาวรีย์นะครับ แล้วก็จะมีเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับของคนขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ป๊อกพี่เชียนแล้วก็คุณต้อนะครับ แล้วก็จะโทรถามว่าอ่ะ มีใครอยู่นะครับ ออกกี่โมง ออกใกล้เต็มไหมมีคนไหมจะออกไหมจะออกกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะกะเวลาถูกนะครับ แล้วก็จะมาขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้ๆรถจะออกนะครับ ช่วงสายๆนะครับ บางทีคนน้อยนะครับ มีแค่ ห้าหก คนนะครับ ก็ออกก็มีนะครับ เพราะว่ารอนาน สี่สิบห้าสิบ นาทีก็รอนานไม่ได้ เพราะว่าคนก็ต้องไปทำงานนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยรถตู้สายนวนครเนี่ยครับ คนขึ้นน้อยลงไปมากเลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยแปดคันวิ่งไม่พอนะครับแปดคันสิบคันวิ่งกันแบบหูดับตับไหม้วิ่งกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับมีแค่สามคันยังวิ่งได้แค่เช้ากับเย็นแล้วก็วิ่งได้วันละแค่ไม่กี่รอบเท่านั้นเองนะครับ
ฝนก็ยังคงตกอยู่โปรยปลายนะครับ
ก็น่าน่าเห็นใจนะครับ เพราะว่า เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ คนก็เดินทางกันน้อยนะครับ คนก็ทำงานกันน้อยลงนะครับ สังเกตว่าช่วงเช้านี่ครับวันนี้เช้าฝนตกนะครับ ถนนก็ลื่นนะครับ แต่ก็ใช้เวลาเดินทางไม่เยอะนะครับ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ก็จะมาถึงในตัวเมืองนะครับ รถจะขึ้นทางด่วนตรง บริเวณโรงกระสาบนะครับ แล้วก็จะไปลงที่ดินแดงนะครับ รถตู้จะเป็นรถตู้วิ่งยาวนะครับ ไม่แวะจอดรายทางนะครับ ก็จะวิ่งยาวจากนวนครนะครับ ถึงอนุสาวรีย์นะครับ โดยมากนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงบวกลบนะครับ ถ้าเป็นช่วงรถติดนะครับ เคยติดหนักๆนะครับ สอง ชั่วโมงก็เคยมาแล้วนะครับ แต่โดยมากหลังๆเนี่ย ถ้าติดก็ไม่น่าจะเกินชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่โดยมากเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง ทำเวลาไว้เร็วสุดนะฮะ อยู่ที่ สามสิบสาม นาทีถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วนช้าสุดเคย สอง ชั่วโมงอัพมาแล้วนะครับ อ่ะ ก็วันนี้คิดว่าจะได้ชม เอ่อ ฟ้าแบบพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ฟ้าสีแดงอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าฝนตกนะครับ พระอาทิตย์เลยขึ้นช้านะครับ รถก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เสี่ยป๊อกนี่ก็จะวิ่งประมาณกลางๆนะครับ ถ้าคนขับในวินนี้นะครับ ขับเร็วสุดจะเป็นไก่ย่างพญาแลนะครับ หรือว่าพี่เชียน พี่เชียนนี่เป็นขาซิ่งนะครับ ซิ่งหูดับตับไหม้นะครับ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าชอบ slow life นะครับต้องมาที่คุณต้อนะครับ
กำลังจะขึ้นโทเวนะครับ
หรือคุณตอต้อนะครับ
ในเวลาประมาณ
คนคุณตอต้อนี่เขาจะขับรถเป็นวินแบบหน้าตาเหมือนวินมอกรุงเทพนะครับ
หกโมงสิบนาทีนะครับ
เขาก็จะสวมวินมอกรุงเทพก็ได้ วานวะก็ได้นะครับ คุณต้อเนี่ยจะเป็นวิน slow life ขับช้า คนนั่งก็จะแบบก็นั่ง
โทเวนี่มีโครงการจะสร้างไปถึงบางปะอินนะครับเชื่อมต่อกับเส้นบางปะอินโคราชนะครับ
หลับนอนหลับเล่นมือถือไปก็ไม่ถึงนะครับแต่ว่าของ เอ่อเสือเล็กเนี่ยหรือ
แต่ว่าก็ไม่
<coughs> พี่ป๊อกเนี่ยที่ขับวันนี้นะครับก็อยู่กลางๆนะครับ
ไม่แน่ใจว่าจะสร้างถึงปีไหนนะครับ
ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปนะครับ ถ้ารถไม่ติดนะครับก็โดยมากก็ห้าสิบนาทีถึงหกสิบนาทีนะครับก็จะถึงอนุสาวรีย์นะครับ
โอ้ มีรถเมล์ขึ้นมาด้วยนะครับด้านซ้ายมือ
ในวันนี้ขึ้นทางด่วนแล้วนะครับ ขึ้นตรงบริเวณ เอ่อ โรงกระสาบนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ แป๊บๆหนึ่งนะครับ ก็จะผ่านตรงบริเวณฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ เอ่อ หรือสเฟียร์นะครับ สเปล ไม่ใช่สเฟียร์ สเปล อ่า อันนั้นเป็นตึก เอ่อ โรงแรม
ขึ้นตึกโนโวเทลนะครับ
อะไรนะอโนมา ไม่ใช่ ไม่ใช่ โนโวเทลนะครับ
เรากำลังผ่านตรงบริเวณฟิวเจอร์นะครับ
โนโวเทลรังสิตนะครับก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ประมาณ หกโมง หกโมงสิบนาทีนะครับ จาก เอ่อ นวนครนะครับ มาถึงฟิวเจอร์ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีโดยประมาณนะครับ ถ้าไม่จอดเลยนะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นดอนเมืองโทเวนะครับ ค่าทางด่วนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ถ้าขึ้นตรงหลักสี่ รู้สึกจะ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ฝนตกปอแปะปอแปะนะครับ ก็เปิดที่ปัดน้ำฝนบ้างนะครับ เส้นทางนี้นะครับ ก็จะวิ่งตรงไปทางดอนเมืองนะครับ แล้วก็วิ่งตรงเข้าไปยังดินแดงนะครับ เชื่อมต่อกับทางด่วนหมายเลขหนึ่งนะครับ ดินแดงบางนาสำโรงอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็พอถึงประมาณช่วง เอ่อ ใกล้ๆดอนเมืองนะครับ ก็จะวิ่งขนานไปกับทางรถไฟนะครับ หรือว่าทางรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ แล้วก็จะเห็นทางด้านขวามือนะครับ อันนี้ก็ยังวิ่งมาผ่านทางบริเวณประมาณเซียรังสิตนะครับ โบเบ้รังสิตที่เจ๊งไปแล้วนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือน่าจะเป็นอนุสรณ์สถานนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ขอดูนิดนึงนะฮะ อืมโอเคโอเคก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ นี่วันวันนี้วันนี้เรานั่งหน้านะครับเพราะปกติก็จะชอบนั่งข้างหลังนะครับกับติดประตูนะครับหรือไม่ก็บริเวณกลางๆรถนะครับเพราะว่าจะสามารถยืดแข้งยืดขาได้อย่างสบายกว่านะครับถ้านั่งข้างหน้าก็จะอึดอัดนิดนึงนะครับเพราะว่าบางที คนขับเขาอาจจะไม่ชอบให้เอ่อเวลาเราใช้มือถือมาดูนู่นดูนี่หรือว่าถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็จะแบบไม่ค่อยสะดวกนะครับบางทีติดกระจก มันก็จะ ขับลำบากนะครับเราก็จะต้องนั่งข้างหลังจะสบายกว่าเวลาเราเล่นมือถืออะไรอย่างเงี้ย นะฮะจะสะดวกกว่านะฮะ รถก็จะขับไปเรื่อยด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยกิโลต่อชั่วโมงนะครับประมาณนะครับ ก็ผ่านโค้งไปโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งซ้ายโค้งขวานะครับอันนี้น่าจะเลย เลยอนุสรณ์สถานมาแล้วนะครับอ่านี่ผ่านตรงด่านเก็บเงินนะครับด่านเก็บเงินก็จ่ายตังค์ไปที่เรียบร้อยนะครับ
ค่าผ่านทางหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ
ก็จะเข้าต่อนะครับก็จะอยู่ถึงช่วง อ่าถึงไหนแล้วเนี่ย ดูก่อน อ่าแถวๆหลักสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจอืม โอเคมันมืดๆนะครับดูไม่ค่อยออกนะครับก็ก็ดูตามทางไปนะครับก็จะขับตรงไปเรื่อยๆครับไม่ขับไม่ยากนะครับวันนี้รถไม่ติดนะครับถ้าเป็นช่วงสายๆนะครับประมาณ เจ็ดถึงแปด โมงนะครับรถก็จะหนาแน่นบ้างนะครับเป็นบางเวลานะครับ อันนี้น่าจะผ่านมาแถวหลักสี่แล้วนะครับก็จะเห็นเส้นที่ตัดกับถนนพหลโยธินนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆนะครับโอเคเห็นด่านด้านซ้ายมือน่าจะเป็นด่านหลักสี่ขาเข้านะครับแล้วก็ขวามือก็จะเป็น ไอ ที Square หลักสี่นะครับ ถัดไปก็จะเป็นศูนย์จุฬาภรณ์นะครับแล้วก็ถัดไปนิดนึงนะครับขวามือก็จะเป็นโรงแรม มิราเคิลแกรนด์มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่านี่คือโฉมหน้าของคนขับสุดหล่อของเรานะครับคุณเสือเล็กนะครับหรือพี่ป๊อกนะครับบางคนก็จะเรียกเสี่ยป๊อกนะครับ ก็จะเป็นคนขับหน้าตาใจดีใจดีหน่อยนะครับรูปหล่อนะครับลูกสองถ้าจำไม่ผิดนะฮะ <laughs> ก็ <coughs> ขับไปเรื่อยๆนะครับเหนื่อยก็พักไม่ได้นะครับ บางทีขับไปเงียบๆคนเดียวก็จะง่วงนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ชวนคุยอะไรกับแกนะครับ <laughs> ชวนคุยกับแกเดี๋ยวบางทีแกก็จะเบื่อนะครับก็ว่า ก็ตามภาษาคนคุ้นเคยกันนะครับก็นั่งรถกันมาหลายปีแล้วนะครับก็ บนรถบนทางด่วนนะครับก็จะมีรถเมล์ปรับอากาศผสมมาบ้างนะครับแล้วก็มีรถตู้รถเก๋ง มีเสียงนกด้วยนะครับอ่ะฮะ พอผ่านจากหลักสี่ไปนะครับก็จะผ่านมาทาง เกษตรนะครับบางเขนนะครับขวามือนะครับเห็นรางรถไฟฟ้าก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับวิ่งจากรังสิตนะครับไปถึงสถานีกลางบางซื่อนะครับ พอถึงวัดเสมียนนารีนะครับเราก็จะแยกเลี้ยวขวานะครับขวามือเป็นวัดเสมียนนารีใช่ไหมครับ รถถนนนะครับก็จะโค้งไปทางซ้ายนะครับโค้งไปทางซ้าย ก็จะเข้ากลางเมืองนะครับ ส่วนรถไฟฟ้านะครับ ก็จะไปตามรางของ เอ่อ แนวของรางรถไฟนะครับ ก็จะออกโค้งไปทางขวานะครับ เข้าไปยังตัวสถานีกลางบางซื่อ ซึ่งจะเชื่อมกับ เอ่อ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มไปยังตลิ่งชันนะครับ แล้วก็ เอ่อ เอ็ม อาร์ ที นะครับ ก็สามารถต่อไปยัง บี ที เอส ไปทางอะไรต่อมีอะไรได้นะครับ ส่วนรถถนนนะครับ หรือทางด่วนโทเวนะครับ ก็จะอยู่เหนือถนนพหล เอ่อ เหนือ โทษนะครับ อยู่เหนือถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ข้างล่างก็จะติดกว่าข้างบนหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ติดมากนะครับ บางช่วงข้างล่างก็เร็วกว่าข้างบนนะครับ แล้วแต่นะครับ บางทีเกิดอุบัติเหตุนะครับ หรือบางทีรถมันชะลอตัวหรือรถมันแออัดนะครับ
กำลังลอดใต้สะพานบีทีเอส นะครับ
ข้างล่างบางทีมันยังซอกแซกได้
บริเวณห้าแยกลาดพร้าวครับ
อันนี้จะเห็นทางข้ามรถไฟฟ้าก็จะเป็น เอ่อ ถนน เอ่อ เส้น บี ที เอส นะครับ วิ่งจากตรงบริเวณจตุจักรนะครับ วิ่งข้ามไปยังห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ก็จะวิ่งไปถึงคูคตนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะวิ่งไปถึงสมุทรปราการนะครับ ส่วนรถตู้เราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงตรงบริเวณสุทธิสารนะครับ อ่า โอเค โอเค อันนี้ก็จะเป็นทางลงสุทธิสารนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ส่วนตรงไปก็จะไปดินแดงนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีดักจับความเร็วเท่าไหร่นะครับ อ่า คุยกับคนขับรถตู้สายฟิวเจอร์เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาต้องจ่ายค่าส่วยนะครับ ให้กับ เอ่อ เจ้าของมาเฟียเจ้าของวินนะครับ แล้วก็ยังเขาก็ต้องเอาไปเคลียร์กับตำรวจรายทางนะครับ ตามสอนอต่างๆ นู่นนี่นั่นนะครับ ก็ ก็ว่ากันไปไม่รู้จริงเท็จยังไงผมก็ไม่ ไม่รับประกันนะครับ เป็นเรื่องเล่ามาอีกทีนะครับ อ่า บางทีก็น่าเห็นใจนะครับ ว่าถ้าเกิดคนเราทำงานสุจริตนะครับ บางทีมัน มันต้องมาจ่ายส่วยจ่ายโน่นจ่ายนี่ เป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับ เป็นการเพิ่มภาระให้กับ เอ่อ คนที่เขาหาทำมาหากินน่ะ และคิดดูว่าเขาก็ต้องมาเก็บเงินจากเราเพิ่มขึ้น เพราะว่าอย่างเช่น เอ่อ ถ้าเกิดเราเขาไม่ต้องไปเสียส่วย ไม่ต้องไปเสียเบี้ยบ้ายรายทางนะครับ เขาก็อาจจะสามารถเก็บค่าบริการได้ถูกลงหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าการกวาดล้างผู้มีอิทธิพลต่างๆนะครับ ของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ หรือรัฐบาลหรืออะไรเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ากวาดล้างกันอีท่าไหน ผมก็ยังเห็นรู้สึกว่ามาเฟียเต็มบ้านเต็มเมือง ผู้มีอิทธิพลเต็มบ้านเต็มเมือง ก็คิดว่าถ้าเรามีนักการเมืองที่เป็นคนของประชาชนนะครับ ที่ทำเพื่อประชาชน แล้วก็กวาดล้างผู้มีอิทธิพลนะครับ อย่างตรงไปตรงมาอย่างแบบถอนรากถอนโคนน่ะ ผมว่าสังคมเราจะดีกว่านี้นะครับ เพราะสังคมเราสังคมไทยตอนนี้มันกลายเป็นสังคมของศักดินา สังคมของการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร connection การแบบสังคมอุปถัมภ์ ระบบอุปถัมภ์นะ ช่วยกันไปช่วยกันมาบุญคุณติดหนี้นู่นนี่นั่นนะฮะ มันก็แทนที่
ลงทางด่วนประมาณหกโมงยี่สิบห้านาทีนะครับ
เราแทนที่ข้าราชการนะครับ จะปฏิบัติหน้าที่แบบตรงไปตรงมานะครับ จากเงินภาษีประชาชนมันก็กลายเป็นว่า เอ่อ มีทั้งเจ้าหน้าที่รัฐเอ่ยหรือว่าคนที่ถือกฎหมายหรือคนที่มีอำนาจเนี่ย ก็พยายามที่จะกอบโกยนะครับ หาเงินทองเข้ากระเป๋านะครับ มันก็ ทำให้ สังคมมันก็ อยู่กันลำบากนะ อยู่กันลำบากเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่านี่มาถึงอนุสาวรีย์นะครับ ก็จะเลี้ยวเข้าตรงบริเวณ อ่า ซอยเก้านะครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ซอยเก้าอ่ะ อยู่ติดกับเซ็นเตอร์วันนะครับ เป็นซอยเล็กๆนะครับ ก็ถึงเมื่อเช้าถึงประมาณหกโมงสี่สิบนาทีถ้าจำไม่ผิด หกโมงสามสิบห้ามั้งรู้สึกไม่ใช่หกโมงสามสิบห้าใช้เวลาสี่สิบนาที
ถึงเวลาหกโมงสามสิบห้านาทีนะครับ
นะฮะ ก็จะวิ่งซอยเล็กเนี่ย ก็จะจอดอยู่ตรงบริเวณที่จอดรถเซ็นเตอร์วันนะครับ
ใช้เวลาเดินทางประมาณสี่สิบนาทีนะฮะ จากนวะนะครับ
ก็ ผู้โดยสารก็จะลงนะครับ แล้วก็ถ้ามีใครเขารอขึ้นนะครับ ช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็มีคนเดินทางออกต่างจังหวัดออกนวะนะครับ เขาก็มารอขึ้นรถกันนะครับ เมื่อเช้านี้มีขึ้นรถอยู่ สามสี่ คนนะครับ ก็ขึ้นรถไป ผมไม่แน่ใจว่าคนขับจะขึ้นทางด่วนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ขากลับนะฮะ เพราะว่า สามสี่ คนก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า และอีกอย่างขาออกช่วงเช้าเนี่ยมันรถไม่น่าจะติดนะครับ ขาเข้าจะติดนะฮะ ส่วนตอนเย็นเนี่ยคนก็จะออกกันเยอะใช่ไหมฮะ แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยขาเข้าก็ไม่แน่ไม่นอนครับ บางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะฮะ ซอยเก้าจะเป็นซอยเล็กๆนะครับ จะโผล่ไปทะลุถนนรางน้ำนะครับ ก็จะเป็นทางวิ่งเลนเดียวนะครับ แต่บางทีเราก็เห็นรถสวนเลนกันอันตรายมากนะครับ ก็จะเป็นทางเล็กๆนะครับ ถนนเล็กๆไปออกตรง เอ่อ ข้างๆกับ เอ่อ โรงหนังห้าง Century Movie Plaza นะครับ ถนนเส้นนี้นะฮะ ส่วนซ้ายมือก็จะมีร้านอาหารอีสานนะครับ แล้วก็จะมีเซเว่นนะครับ โรงแรมอยู่ด้าน ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ขับมานะครับ ปุ๊บปุ๊บ ถ้าเป็นบางช่วงนะครับ มีสาวๆมาด้วยนะครับ หรือว่า อ่า เป็นช่วงเช้าที่เขาผ่านอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมาจอดมาลงตรงรางน้ำได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนขับเขาไม่วิ่งต่อและเขาไม่อยากจะไปกลับวนกลับไปนวนครหรือ หรือเขาไม่มีอารมณ์ ไปยูเทิร์นให้เรานะครับ เราก็ต้องลงตรงเซ็นเตอร์วันแล้วก็เดินต่ออีกนิดนึงนะครับ
ถึงไว
ก็ไม่ได้เสียเวลาเยอะนะครับ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ถ้าเดินช้าหน่อยก็ สิบ นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นถนนรางน้ำนะครับ อันนี้เรามาดูกันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาเข้าอีกวันหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นการเข้าเมืองช่วงเวลาประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่เสียงบรรยายเอา
แปดโมงนิดๆนะครับ น่าจะไม่ผิด แปดโมงสิบนาทีนะครับ
เดี๋ยวไปใส่เสียงบรรยายเอาพูดตลอดทางเดี๋ยวก็รำคาญ
ก็จะวิ่งจากนวะนะครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆ วันนี้
เดี๋ยวคนขับรำคาญ
วันนั้นฝนไม่ตกนะครับ นี่ก็จะผ่านตรงบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ด้านหน้าจะเห็นจะเป็นสะพานรถไฟบี
เดี๋ยวจะมาพบกับ
ที เอส นะครับ
เสี่ยป๊อกขับรถนะครับ
รถไฟ บี ที เอส นี่ก็จะวิ่งนะฮะ จากขวามือนะครับด้านขวามือจะเป็น
เสี่ยป๊อกคนขับรูปหล่อของเรานะครับ
บี ที เอส จตุจักรนะครับ หรือว่าหมอชิดนะครับส่วนซ้ายมือก็จะเป็นห้าง
กำลังจะขับ ผ่านใต้ทางรถไฟฟ้า
เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
บี ทีเอส นะครับ
รถก็จะวิ่งข้าม ข้ามเหนือโทเวนะฮะข้ามหัวเราเนี่ย
มีรถไฟจอดอยู่หนึ่งขบวนนะครับ
ข้ามตรงนี้ปุ๊บไปลงตรงห้าแยกลาดพร้าว จะเป็นสะพาน รถไฟ บี ที เอส ที่สูงมากนะครับ รถไฟจอดอยู่
อันนี้คนขับของเรานะครับ
อ่า เสี่ยป๊อกก็ขับรถอย่างมีอารมณ์
คุณพ่อลูกสอง
อย่างมีอารมณ์เย็นสบายนะครับ เสี่ยป๊อกก็แซวกันไปแซวกันมานะครับก็วันนั้นวันนั้นมีคนไม่ค่อยเยอะนะครับจำไม่ผิดวันนั้นออกแปดโมงสิบคนไม่ค่อยเยอะมีอยู่ประมาณ
รูปหล่อกล้ามใหญ่ใจดีนะครับ กำลังจะพาพวกเราไปส่ง ในเมืองนะฮะ
หกเจ็ด คนมั้งนะฮะ เสี่ยป๊อกก็
วันนี้ผู้โดยสารก็ประมาณเกือบเกือบเกินครึ่งนะครับ
นั่ง เซ็งๆเพราะว่า คนน้อยเขาก็จะเขาก็ได้เงินน้อยใช่ไหมเพราะว่า
ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคน
ถ้าได้ถ้าได้เต็ม
มาทางด่วนนะครับ
รถคันนี้สามารถอัดได้ สิบสี่ คนนะครับ สิบสี่ สิบห้า คนนะครับ เคยรถรถพี่เชียร์นี่เคย สิบเจ็ด คนมาแล้วนะครับ สิบเจ็ด คนนี่คือแถวหลังคนขับนั่งสี่นะครับ แล้วก็บริเวณ
ก็เราอยู่บนเส้นดอนเมืองโทเวนะครับจากรังสิตไปถึงดินแดงนะครับ
หลังคนขับนั่งได้อีกหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านหน้านั่งสองใช่ไหมก็ได้อยู่สิบ สิบเจ็ด คนเคยนั่งมาแล้ว <laughs> แต่ก็ต้องช่วยกันนิดนึงต้องต้องแบบพยายามเบียดเบียดกันนิดนึงนะครับ ก็สามารถนั่งได้ถ้าเกิดว่าช่วง
ก็ใกล้จะถึงทางลงแล้วนะครับ
เวลาเร่งรีบนะครับ
ก็
แล้วก็คนอยากจะรีบกลับบ้านมากๆช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนมันเต็มรถมันหมดรถมันคันสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ไม่ได้อยากจะ รีวิวยาวมากนะครับ
คนขับเขาก็ช่วยๆ แต่รถพี่ป๊อกเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นวันที่รถไม่ค่อยติดนะฮะ
เคยเยอะสุดน่าจะสิบห้าหรือสิบหก คนไม่ถึงสิบเจ็ด น่าจะสิบ สิบห้าหรือสิบหกคนนี่แหละ
ใช้เวลาเดินทางน่าจะประมาณสี่ถึงห้าสิบนาทีประมาณนี้นะครับ
แต่รถพี่ป๊อกเนี่ยนั่ง ข้างหลัง คนเอ่อฝั่งฝั่งคนขับฝั่งข้างๆคนขับอ่ะด้านหลังเนี่ยที่มันมีที่นั่งค่อนข้างแคบนะฮะ ต่อให้ปรับเบาะก็ยังไม่สบายเห็นในรถนะครับ จะมีคนไม่ค่อยเยอะวันนั้นจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณแปดคนนะครับ อุ้ยเสียงนกที่ไหน นั้นมีวันนั้นมีแปดคนมั้งอ่าก็วิ่งมาครับ วิ่งมาลงดินแดงนะครับ ประมาณนี้แหละครับก็
ข้างล่างนะครับก็จะมีการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ
คือแล้วแต่วันนะครับบางวันแปดโมงสิบห้า แปดโมงครึ่ง แปดโมงกว่า บางวันเต็มก็มีนะครับแต่บางทีสมัยก่อนเนี่ยเก้าโมงยังวิ่งกันอยู่เลยนะ
ก็น่าจะสร้างกันอีกหลายปีเลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จปีไหนนะครับ
เก้าโมงผมจำได้ว่ากลางวันก็ยังมี
เส้นนี้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะวิ่งไปทางแถวๆรามอินทราหรือเปล่านะ
เพิ่งมามีช่วงหลังโควิดเนี่ยที่แบบว่า
หรือว่ารามนี่แหละ
คนไม่รู้หายไปไหนกันหมดนะครับ กลางวันเขาก็วิ่งเขาบอกวิ่งไม่ไหววิ่งก็ไม่คุ้ม วิ่งแล้วไม่มีคนเขาก็เลยจอดรถอยู่ที่ตรงบริเวณอนุสาวรีย์ครับ ตรงแถวเซ็นเตอร์วันนะครับ บางทีคันสุดท้ายบางคันบางทีจอดตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงนะครับ แล้วก็ไปรอถึงเย็นออกขากลับนะฮะ ออกมาก็ตอน ตอนประมาณ สามสี่โมงนะครับ
ส่วนข้างหน้าก็จะเป็น
บางทีบางวันไม่มีคนนะ ออกเกือบห้าโมงก็มีนะฮะคันแรกนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะออกประมาณสี่โมง
ทางด่วนสายเก่านะครับก็จะเป็นดินแดง ไปยังทางบางนาสำโรงอะไรพวกนั้นนะครับ
บวกลบนะฮะสี่โมงสามโมงครึ่งสี่โมงเนี่ยก็เคยมีอยู่ วันนี้ก็
ถ้าใครจะออกทางด่วนก็ออกขวานะครับ
วันนี้ก็นั่งกลับมาตอนสี่โมงสี่สิบนะครับ เหลืออยู่สองคนนะครับ มาวิ่งโทรศัพท์จองตั๋วแล้วก็จองที่ไว้ก่อนแล้วก็รีบวิ่งมานะครับ เพราะจริงๆจริงๆจะมารอตั้งสี่โมงแหละ แต่พอดีมันติดเคสนะครับ ติด ภารกิจนะครับ ก็ไม่สามารถมาขึ้นรถได้นะครับ แต่ก็ยังดีการที่มีเบอร์ติดต่อกับคนขับนะครับ หรือในท่าเนี่ยมันก็ดีอย่างที่ว่า เราสามารถคำนวณเวลาได้ว่าเราจะไปขึ้นรถได้ช้าสุดกี่โมงนะครับ แล้วก็ สามารถบางทีบางครั้งนะครับ เราอาจจะบอกเขาให้แบบมามารับเราตรงบริเวณรางน้ำหรือตรงจุดอื่นได้นะครับ เพราะว่าบางที บางทีเขาก็สามารถมาสะดวกมารับเรา ถ้าเขาไม่สะดวกมารับเรา เราก็ต้องวิ่งไปขึ้นที่ตรงท่ารถเขา ซึ่งอยู่ตรงบริเวณเซ็นเตอร์วันนะครับ ตรงใต้ ลานจอดรถของเซ็นเตอร์วันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ บริเวณดินแดงนะครับ ตอนนี้ก็จะมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ เป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับ ก็จะรถติดหน่อยตรงบริเวณลงทางด่วนมานะครับ
อืม
ส่วนนี้ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็น
เฮ้ยก็หลับมาเกือบตลอดทางนะครับเพราะว่าลืมเอาหูฟังมา
เอ่อสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมดินแดงนะครับ ก็ เลี้ยวซ้ายไปทาง เอ่อ อสมทนะครับ เลี้ยวขวาเข้าอนุสาวรีย์นะครับ ส่วนที่เห็นทางด่วนอยู่ข้างหน้าข้างบนนั้นก็คือทางด่วนระยะหนึ่งนะครับ ก็จะวิ่งจากดินแดงไปบางนานะครับ ไปสำโรงได้นะครับ ช่วงประมาณ แปดโมงแปดโมง
ไฮฟิลแฟดเกินไหมฮะ
แปดโมงสิบห้า แปดโมงครึ่งมาถึงนี่ก็จะประมาณ เก้าโมง เก้าโมงนิดๆ เก้าโมงสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะรถติดบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้มากนะครับ มันก็ไม่ได้ติดทุกวันนะครับ ติดแค่บางวัน บางวันก็ติดน้อยติดมากแล้วแต่อารมณ์ แต่บางทีเราก็ไม่รู้สึกว่ามันติดนะครับ เพราะว่าก็อาจจะเล่นมือถือไปฟังเพลงดูหนังไปนู่นนี่นั่นไปนะครับ บางทีก็หลับมาก็มีนะครับ มาถึงนี่เอาตื่นแล้วถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ สี่สิบห้าสิบ นาทีชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ได้ใช้เวลานานนะครับ ก็สำหรับค่าโดยสารก็อยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ ขึ้นทางด่วนนะครับ แล้วก็นั่งสบายๆระยะเว-ระยะทางประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า กิโลนะครับ กับค่าโดยสาร ห้าสิบ บาท ติดแอร์ห้องเป็น เอ่อ เป็นรถแอร์นะครับ นั่งสบายวิ่งตรงขึ้นทางด่วน ผมว่าราคานี้ก็โอเคสมเหตุสมผลนะครับ ถ้าเกิดอยากเร็วกว่านี้นะครับ ก็ต้องลงนั่งรถสองต่อนะครับ ขึ้นรถต่างจังหวัดหรือว่ารถสามสามแปดนะครับ สามสามแปด ก็จะราคา สิบเก้า บาทนะครับ ถ้าเกิดว่ารถต่างจังหวัดก็จะราคา ยี่สิบ บาทนะครับ จากนวนครนะครับ
<coughs> เข้าสู่โซนสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
ไปลงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ แล้วก็ขึ้นรถตู้ตรงฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เมื่อก่อน สามสิบ กว่าบาทนะครับ ตอนนี้เป็น สี่สิบ บาทแล้วนะครับ คือ สามสิบ สามสิบห้า สามสิบห้า แล้วก็มา สี่สิบ ถ้าจำไม่ผิดนะ
แถวในเมืองก็จะมีคอนโดค่อนข้างเยอะนะครับ
สี่สิบบาทนะครับบวกกับอีก บวกกับอีก ยี่สิบ บาทที่วิ่งมา เอ่อ จากนวะมาอนุสาวรีย์นะ เอ้ย นวะมาลงฟิว ยี่สิบ บาท แล้วก็ฟิวไปอนุสาวรีย์อีกสาม เอ่อ อีก สี่สิบ บาท ขอโทษทีเบอร์เบอร์แล้วนะฮะ ก็พูดง่ายๆคือถ้าเกิดจะนั่งสองต่อนะครับ
รีวิวรอบเย็น
ก็คือมาต่อรถที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ก็จะเสีย ยี่สิบ บวก สี่สิบ เป็น หกสิบ บาทนะครับ จะแพงกว่ารถนวะ สิบ บาทนะครับ แล้วก็ต้องเสียเวลามาต่อรถนะครับ แต่ข้อดีคือ ตรงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยรถออกถี่มากนะครับ เพราะว่ามีรถอยู่ประมาณเห็นเขาว่า แปดสิบ คันได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะรอประมาณแค่ ห้า นาทีนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เฉลี่ย ห้า นาทีนะครับ ก็จะออกคันหนึ่ง ออกคันหนึ่งนะครับ ถ้าเวลาเร่งด่วนก่อน เก้าโมงเช้าเนี่ย
มีรถหวออยู่ข้างหน้าด้วย
เขาจะขึ้นทางด่วนตรง เอ่อ ข้างๆโรงหนังเมเจอร์รังสิตเลยนะครับ
แต่ไม่มีเสียง
หรือถ้าเกิดว่าเขาขี้เกียจจริงๆนะครับ เขาก็อาจจะมั่วนิ่มมาขึ้นตรงบริเวณหลักสี่นะครับ ก็เสียเวลาไม่เยอะ ใช้เวลาเดินทางสองต่อนะครับจากนวะมาฟิล
ป๋าป๊อกรอบเย็น
ฟิลมาอนุสาวรีย์นะครับ บวกลบคูณหารประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ใช้เวลาพอๆกันนะครับ
โอ๊ะ
แต่ ถ้ารถนวะเนี่ย ถ้ารอนาน ถ้าเกิดคนไม่มี หรือถ้าเกิดจังหวะไม่ดีอะไรเงี้ย รอคนนานอาจจะรอถึงครึ่งชั่วโมง มันก็จะบวกเวลาเข้าไป ในขณะที่รถต่อรถที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ย มันใช้เวลารอรถค่อนข้างน้อยนะครับ บางทีอาจจะรอรถแค่ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ อาจจะไปรอที่ รอที่นวะ ห้า นาที แล้วก็ไปรอที่ฟิว ห้า นาที ก็สรุปแล้วก็จะรอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ค่าเดิน เอ่อ กับการเดินทางอีกประมาณ ห้าสิบ นาที บวกลบคูณหารแล้วก็ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับสายนวนครโดยตรงนะครับ เวลาค่าเฉลี่ยในการเดินทางพอๆกันคือ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่า เปลืองกว่าหนึ่งแล้วก็อาจจะต้องเซ็งตรงที่ว่าต้องไปต่อรถการต่อรถเนี่ยบางทีจังหวะไม่ดีนะครับที่ฟิวเจอร์บางทีคิวยาวก็มีเคยเจอแบบว่าคนเป็นร้อยมารอที่ฟิวก็มีนะฮะ
โอ้โหขาเข้ารถติดแฮะ
ก็จะเซ็งนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นรถนวะเลยเนี่ยยังไงมันก็ได้นั่งแล้วก็ยังไงมันก็วิ่งก็ยิงตรงนะครับถ้าเกิดจังหวะรอไม่นานนะครับ
โอ้ ไหนพี่ ป๊อกไม่ได้กลับแล้วมั้งเนี่ย
รอรถนวะดีกว่านะครับอ่ะอันนี้ขากลับวันฝนตกนะครับก็กลับจากตรงอนุสาวรีย์นะครับอันนี้ก็จะผ่านมาทางธรรมศาสตร์แล้วนะครับฝนตกเปาะแปะเปาะแปะนะครับก็
ติดอะไรวะ
บรรยากาศตอนเย็นวันนี้นี่เองครับก็วันนี้ออกมาประมาณสี่โมงสี่สิบนะครับมาถึง
ขาเข้ารถติดยาวเลย
มาถึงนวะประมาณห้าโมงห้าสิบนะครับวันนี้ช้านิดนึงชั่วโมงสิบนาทีเพราะว่าเป็นเย็นวันศุกร์นะครับ รถก็จะติดนะครับฝนก็ตกนิดหน่อยนะครับก็ ทำเวลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคครับชั่วโมงสิบนาทีถือว่ารับได้สำหรับเย็นวันศุกร์นะครับ ก็ฝนตกเปาะแปะนะครับแต่ว่ามาถึงนวะฝนไม่ตกนะครับมันตกปรอยๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับขอบคุณ